สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีแกะเครื่องนะครับของ ICOM IC V82 เป็นตัวนี้นะครับวิธีแกะเครื่องก็ไม่ยากนะครับวิธีแกะเครื่อง ของ ICOM IC V82 นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการใช้การแกะเครื่องนะครับ อันดับแรกนะครับอันดับที่1นะครับก็คือไขควงแฉกนะครับ1อันนะครับ แล้วก็ไขควงแบนนะครับ1อันนะครับเอาไว้สำหรับงัดนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องเปิด แหวน เสาอากาศนะครับเป็นตัวนี้นะครับนี่ครับแหวนเสาอากาศอยู่ข้างในนี้นะครับเพื่อจะหมุนออกนะครับตัวนี้ถ้าท่านไม่มีตัวนี้นะครับแนะนำให้เป็นคีมนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ให้มันแข็งแรงหน่อยนะถ้ามันอ่อนๆมันจะหมุนไม่ได้นะครับเป็นตัวนี้นะครับคีมนะครับหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ วิธี แกะเครื่องนะครับอันนี้ผมจะมา แนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่ แกะเปลี่ยนปุ่มกดนะครับเนี่ยครับปุ่มกดบางทีมันจะเก่าแล้วก็แกะเปลี่ยนนะครับซื้ออะไรมาเปลี่ยน2ก็คือเปลี่ยนกรอบใหม่เลยนะครับแบบนี้นะครับ3ก็คือเปลี่ยนลำโพงนะครับนะครับ วิธีแกะเครื่องก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มแกะเครื่องพร้อมกันนะครับอันดับแรกนะครับจุดแรกก็เอายางปิดไมค์ออกนะครับนี่ครับ ยางปิดไมค์ออกนะครับปึ๊บ แกะออกนะครับแกะออก เนี่ยแกะออกได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับลืมบอกอีกนิดต้องมีภาชนะมารองรับด้วยนะครับเวลา ประกอบคืนมันก็จะง่ายนะครับปึ๊บ ตัวที่2ครับนี่ครับ ปุ่มวอลลุ่มนะครับให้ดึงออกนะครับถ้าดึงไม่ออกให้ท่านใช้คีมดึงเอานะครับเดี๋ยวผมลองดึงออกก่อนว่ามันออกง่ายไหมนะครับนี่ออกง่ายนะครับใช้มือดึงออกได้เลยนะครับ2จุดผ่านไปนะครับ จุดที่3นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ น็อตนะครับนี่ครับด้านข้าง2ตัวต้องหมุนออกด้วยนะครับด้านหลังอีก2ตัวต้องหมุนออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราหมุนออกพร้อมกันนะครับ ปึ๊บ หมุนน็อตออกก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเอาออกก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนใส่เข้าไปก็ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะครับไขควงนี่ผมแนะนำให้เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับเนี่ยครับมันจะง่ายต่อการใช้งานนะครับเวลาหมุนออกมันก็จะติดออกมาด้วยนะครับ ต่อไปก็หมุนตัวที่2ครับ ตัวนี้เลยครับตัวที่2นะครับ หมุนก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับหมุนออกก็ทวนเข็มนาฬิกาครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาครับ ต่อไปก็เป็นน็อตข้างนะครับ2ตัวครับน็อตข้าง2ตัวนะครับก็หมุนออกเหมือนกันครับ หมุนออกเหมือนกัน หมุนตัวหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันครับทุกครั้งนะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น็อต4ตัวนะครับ1 2 3 4เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือด้านบนนี่ครับที่เราต้องใช้งานนี่ครับเอาแหวนมันล็อกอยู่เห็นไหมครับด้านนี้นะครับแหวนล็อกเราก็ใช้ตัวนี้ครับเนี่ยครับก้ามปูนี่ครับมันจะมีล็อกอยู่เห็นไหมครับมีร่องอยู่เห็นไหมครับ มีร่องอยู่แล้วก็อันนี้วางประกบนะครับนี่ครับ วางประกบเห็นไหมครับวางประกบแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันครับ ปึ๊บทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยครับ ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันครับ ปึ๊บ อ้าวหรือใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยคีมนี่ครับผมลืมบอกไปใช้คีมนี่ก็ตามล็อกเลยครับนี่ครับ นี่ครับใส่ไปตรงนี้เลยครับแล้วก็หมุน หมุนออกนะครับนี่ครับหมุนออก หมุนออกแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ หมุนข้างเดียวก็ได้ถ้ามันออกแล้วนะครับ นี่ครับหมุนด้านเดียวครับ ถ้ามันหลุดแล้วก็ คว่ำหน้าลงครับเพื่อจะให้มันหลุดนะครับ อาจจะเย็นๆนิดนึงครับหมุนออกมันจะมีล็อกของมันนะครับออกมาแล้วจะมีล็อกถ้ามีล็อกมันก็จะหลุดออกมานะครับ เนี่ยครับหลุดออกมาแล้วเนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับให้ ใช้ไขควงนี่ครับไขควงแบนนี่ครับ งัดด้านนี้ครับงัดขึ้น นี่ครับ ปึ๊บค่อยๆงัดขึ้นนะครับ ปึ๊บนี่ครับงัดค่อยๆงัดขึ้นเสร็จแล้วนะครับค่อยๆเอามือ ดันออกนะครับดันออก ปึ๊บ ดันออกนะครับ ครับเอามือแกะด้านข้างนะครับนี่ครับค่อยๆเอาดันออกครับเนี่ยอย่าดึงแรงนะครับถ้าดึงแรงเดี๋ยวมันก็จะสายลำโพงมันก็จะขาดนะครับนี่เสร็จแล้วก็ค่อยเอาออกครับ ปึ๊บ เรียบร้อยเองเนี่ยครับวิธีเอาออกถ้าท่านจะเปลี่ยนลำโพงก็บัดกรีออกได้เลยครับนี่ครับเปลี่ยนยางก็ดึงออกได้เลยครับเนี่ยดึงออกได้เลยครับเนี่ยครับดึงออกได้เลยนะครับ เปลี่ยนกรอบก็เปลี่ยนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ เอาเข้าเหมือนเดิมครับเอาเข้าเหมือนเดิมนะครับเอาเข้าเหมือนเดิม วิธีเอาเข้าก็ทำเหมือนเดิมนี่ครับใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บให้ตรงนะครับให้ตรง ให้ตรงดูว่าให้ตรงนะครับให้ตรงเสร็จแล้วก็ ค่อยๆกดลงครับให้มันเนี่ยครับ เนี่ยกดลงนะครับ ปึ๊บให้มันสนิทครับเนี่ยปึ๊บ สนิทเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับ พอได้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบน็อตคืนนะครับให้มาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับว่า มันมีเสียงดังแต๊บๆไหมนะครับเดี๋ยวผมกดดูก่อน ถ้าเป็นแบบนี้โอเคคือใช้ได้นะครับมันต้องได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับไม่ยากครับนี่ไม่ยาก เสร็จแล้วก็ประกอบตามเดิมนะครับ หมุนเข้าตามที่แนะนำมานะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ